สี่ร้อยเองสี่ร้อยบาทสี่ร้อย
แม่หม้อหุงข้าวสมัยของแม่ราคาเท่าไหร่
ประมาณสองถึงสามพันแม่ว่านะ ประมาณประมาณนั่นแหละสอง
สองสามพัน
เอ่อสองถึงสามพัน
แม่รู้ป้าว่าตัวเนี้ยสี่ร้อยกว่าบาทเอง
โอ้ สี่ร้อยเอง
เออดีว่าสี่ร้อยมันจะเป็นยังไง
สี่ร้อย
ใช่
ว้าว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 
<laughs>
สี่ร้อย
สี่ร้อยกว่าบาทอ่ะได้ถึงขนาดนี้เลยอ่ะดูดิเป็นแม่เอฟไหม
เอฟ
โอ้โหนี่
สี่ร้อย
ใช่
สี่ร้อยบาท เบิ่งด้วยเบิ่งเบิ่งเบิ่งสี่ร้อยโอ้โจ๊กก็ได้หุงเร็วก็ได้นึ่ง
ข้าวเหนียวเนี่ย
ทำโยเกิร์ตทำเค้ก
ทอดก็ได้
ทอด ว้าว
หุงข้าวซุป
หุง ซุปมีตั้งเวลาด้วยนี่เนาะ
โอ
นี้
เขาแถมอะไรมาให้บ้างเนี่ย
สี่ร้อย
นี่อันนี้สายไฟ
ที่ตัก
ทัพพีที่ตัก
ได้ขนาดนี้เลยสี่ร้อย